กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องและสุบ่อน สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหม่องและทุกมุม มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง นี่ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย 10 โมงกว่าแล้ว หาก็ขึ้นมาแต่สวนมันพี่น้อง ลงไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ เร่งมันแดดเกินพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าแดดอีหลีหลอ พ่อต้าขึ้นก่อน แม่ต้าแวะมาเฮือนหลังใหม่พี่น้อง มาบอกข่าวดีกับพี่น้องทุกคนเนาะ เมื่อคืนนี้มานอนเฮือนหลังใหม่พี่น้อง มานอนเฮือนหลังใหม่เมื่อคืนนี้ อันบ่ได้ฝันพี่น้อง เห็นตัวจริง แต่ว่าอันจักสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ แม่ต้ามานอนก็ว่า ขอโชคขอลาภแหน่เด้อว่า ขอโชคขอลาภแหน่เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง มานอนก็ให้นอนหลับฝันดี ให้ฝันเอาแต่โชคแต่ลาภว่า ก็เลยเมื่อคืนนี้ขึ้นมาหาพ่อต้าพี่น้อง อันจักสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ คันถ้าบ่แม่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ บ่แม่นสิว่าอันตั๋วให้ซื้อเนาะ อันถ้าไผอยากซื้อก็ลองเบิ่งพี่น้อง หากมันสิเป็นหวยเวียดเนาะ อันมานี่ แต่ว่าคันถ้ามันบ่ออกแม่ต้าก็สิพู้นแหละ ถ้าหวยลาวหรือว่าหวยไทยจั่งสิซื้ออีก ขี้เข็บพี่น้อง ขี้เข็บน้อย โตขี้เข็บน้อยขึ้นมาเมื่อคืนนี่ มาไต่ มาขบกระโตะพ่อต้าหั่นแหละ ไคแต่บ่ขบแม่ต้ากับน้องพาโชคเมื่อคืนนี่ มาขบพ่อต้า ขบแล้วก็แล่นเข้าใต้หมอน หมอนของแม่ต้าเองหั่นแหละ ใต้หมอนแล้วพ่อต้าปัดไป ปัดไปแล่นกลับเข้ามาอีกพี่น้อง แล่นกลับเข้ามาใต้หมอนแม่ต้าอีก ก็เลยพ่อต้าก็เลยปัดลงตะล่างเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขี้เข็บน้อย ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ ป๊าด โพดโพว่าแดดอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย แดดโพด แดดโพ แดด แดดอีหลีอีหลอ หาก็เพิ่งมาแต่อันเสียบลำมันพี่น้อง ไปเสียบลำมันอยู่นาพู้นแหละ กับพ่อต้ากับแม่มาลงสามคน น้องคิดก็บ่สบาย บ่ได้ลง น้องนิดก็เอาพาโชค น้องมิดก็ไปเตะบานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เตะบานอยู่สะหวันนะเขตอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกรอบนี้ว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิชนะหรือแพ้ คันถ้าแพ้ก็สิบ่ได้ไปอีก คันถ้าชนะยังสิได้ไปอันเดิมพันกับทีมใหม่อีก น้องมิดก็ได้ อันไปหว่างสวยๆ นี่แหละ ไปกับอาจารย์พาไป ต้ากะสิมาบอกข่าวดีกับทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดเนาะมักซื้อเนาะ หวยเวียดก็ลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าบ้านใกล้หรือว่าบ้านไกลเนาะ บ้านใกล้บ้านไกลกะคนใด หรือว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ หรือว่าฝั่งไทยกะเพิ่นมีขายกะลองซื้อเบิ่งเด้อ ขี้เข็บพี่น้อง ถ้าบ่ถืกกะบ่ให้โทษแม่ต้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้มานอนเฮือนอันใหม่ คืนแรกกะคือไต่ขึ้นมาเลยพี่น้อง ขึ้นมาหาเลย ไต่กับพื้นหมอนของแม่ต้าเองแหละพี่น้อง คันถ้าว่าเพิ่นมาให้โชคก็อาจหาว่ามันออกเนาะ คันถ้าว่ามันบ่ออกก็บ่แม่นพี่น้อง แต่ว่าแม่ต้าเห็นโตจริงๆ เลย ปัดไปแล้วยังแล่นขึ้นมาไต่หมอน ส้นไต่หมอนคือเก่าพี่น้อง เลยแม่ต้าก็มาบอกข่าวดีกับทุกคนนั่นแหละ ถ้าผู้ใดมักซื้อหรือว่าผู้ใดซื้อเนาะ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง หวยเวียด มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องเอ้ย ถ้าออกหรือว่าบ่ออกก็บ่ให้ว่าแม่ต้าเด้อพี่น้อง แม่ต้าเว้าความจริงพี่น้องเอ้ย บางคนก็สิถามว่า อันไปนอนเฮือนหลังใหม่ ฝันหยัง บ่ได้ฝันพี่น้อง เมื่อคืนนี่มันฮ้อน ฮ้อนแฮง บ่ได้ฝัน นอนจนเดิกจึงได้นอนเนาะ ก็เลยบ่ได้ฝัน เห็นแต่ตัวจริงเลยขึ้นมานะ ขี้เข็บขึ้นมาไต่ขึ้นมา แม่ต้ากับปูที่นอนอยู่ แต่ว่าอันมันไต่ขึ้นมาแล้วมันมาขบพ่อต้า ขบพ่อต้าแล้วมันไล่เขา แล่นเข้าใต้หมอนของแม่ต้าเองแหละ เลยย่านหาว่าเพิ่นมาให้โชคนะ ก็เลยแม่ต้าก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ มาบอกสู่พี่น้องฟัง ย่านหาว่ามันแม่นความจริงเนาะ คันถ้าว่าแม่นความจริงก็สาธุ แนวใดก็ขอให้เป็นจริงพี่น้อง ขอให้โชคให้ลาภมาแล้วพี่น้องเอ้ย คันถ้าว่าแม่น มื้อแลงอาจสิเพิ่นสิมาให้อีกเนาะพี่น้อง กับนอนอีกมื้ออื่นเนาะ 3 คืน คันถ้าแม่นก็เพิ่นมาบอกโชคเฮาหั้นนะ เฮาก็บอกให้พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ได้ฮู้ แล้วก็ได้ถืกนำกันหั้นแหละ อยากให้ถืกนำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ซื้อเบิ่งเด้อ FC ท่านใดมักซื้อเลขหวยเวียดหั้นนะ ลองเบิ่ง คันถ้าถืกกะยินดีนำเนาะ เฮาก็ยินดีนำ คันถ้าคนใดถืกเนาะ คันถ้าบ่ถืกกะขอโทษขออภัยหลายๆ ก็บ่ให้โทษแม่ต้า เพราะว่าแม่ต้าน่ะเห็นอีหลีตัวจริง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาให้โชคเฮาหรือบ่ เฮาก็ลองซื้อเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง ก็อย่าซื้อหลายเนาะ ถ้ามันบ่ออกเดี๋ยวสิมาโทษแม่ต้าว่าแม่ต้าตั๋ว พัดลมวีวีพี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนน่ะก็ลมลมอยู่ได๋ แต่ว่ามันอายฮ้อนหั้นนะ ทางเมื่อคืนนี่แม่ต้าเขานอนใน เขานอนอยู่นอกนะ โอ้ย ลมเป็นลมเลย แบบคือสิบ่พัน คือสินอนเจ็บตุ่มเลยนะ แบบมันอากาศเย็นหั้นนะ แต่ว่าเมื่อคืนนอนใน เมื่อคืนนี่ตกแสบ เพราะมันแจ้ง เพิ่นบ่นอนอยู่นอก แต่ว่าฟังเบิ่งมื้อแลงอีกพี่น้อง มานอนอีกมื้อแลงสิฝัน หรือว่าเพิ่นสิให้ในความฝัน หรือเพิ่นสิอันให้โชคแบบใดเนาะ แต่ว่าแม่อันต้าก็ยังบ่ฮู้ล่วงหน้าว่าแม่นหรือบ่แม่นหั้นนะ บอกพี่น้องสุผู้สุคนให้รับรู้รับทราบเนาะ บางคนว่าฝันบ่ บ่ได้ฝัน เห็นตัวจริงๆ เลยพี่น้อง เห็นตัวจริงเลย บ่ได้ฝัน ก็เลยมาบอกข่าวดีกับพี่น้องสุผู้สุคน FC ทุกท่าน ให้ฮู้แล้วก็ให้ถืกนำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดี ได้ก็ขอให้ถืกนำกันพี่น้อง หน้าแม่ต้าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ค่ำแฮง เพราะว่าเนื่องจากเฮากะลงแต่เวียกแต่งานเนาะ ลงสู่นำฮั้วนำสวน หมากถั่วเฮากะ โอ้ย หดกะแดดลงมาใส่พี่น้องเอ้ย หดกะได้ กะเหี่ยวคือเก่า คันยามเที่ยงหั้นนะ คันยามแลงมากะบ่เหี่ยวปานใดเนาะ กะธรรมดานะ เพราะว่ายามเช้าสวยแบบนี้นะ เหี่ยวเป็นเหี่ยว เหี่ยว บักพริกเฮากะหด เพราะว่า กะอยากเหี่ยวแน่อยู่เนาะ นั่นมันแดดเกินพี่น้อง แดดโพดแดดโพ แดดอีหลีหลอ มีแต่แดดบ่มีลม แม่ต้าหากะมานอนได้คืนหนึ่งพี่น้อง คืนแรก ลม ลม นอนคืนแรก น้องคิดกะบ่สบาย เป็นไอ เป็นหวัด โอ้ย แม่ต้ากะเพิ่งไคพี่น้อง กับโชคน้อย เพิ่งไคแน่แล้ว อันน้องคิดว่ามันเป็นหวัดเป็นไอต่ออีกแล้ว สงสัยคันเพิ่นบ่อันนั้นสิพาเพิ่นไปเรียนอันแพทย์เลยแหละพี่น้องเอ้ย พาน้องคิดไปเรียนแพทย์ให้มันจบแล้วก็นั่น เฮากะสิเกียมเมือกินข้าวเที่ยงพี่น้อง เกียมเมือกินข้าวเที่ยงแล้วกะสิไปจอบแม่ป้าพี่น้องเอ้ย แม่ป้า เอื้อยของแม่ต้า เอื้อยของพ่อต้าหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นบ่สบายเนาะ เพิ่นป่วยหั้นแหละ หลานโทรมา แชทมาบอกว่าเพิ่นบ่สบายเนาะ เพราะว่าเฮากะบ่ได้อยู่บ้านเดียวกัน มันอยู่คนละบ้าน เฮาก็เลยสิไปจอบเพิ่น เพราะว่าเนื่องจากว่าไปยามกลางเว็นนี่แหละพี่น้อง คันยามมื้อแลงเฮากะผัดสิได้มานอนเฮือนหลังใหม่เฮาอีก ให้มันจบคืนหนึ่ง แล้วกะสองคืน สามคืนพี่น้อง คืนที่ 4 ที่ 5 น้องมิตรเพิ่นสิลงมานอนกับหมู่เพิ่นว่าซั่น ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาขึ้นบ้านใหม่เฮาก็ต้องมีคู่ผัวเมียที่พร้อมเพรียงกันหั้นนะ มานอน หรือว่ามาขึ้นอยู่มานอนได้ 3 มื้อแล้วเฮาก็สิให้ลูกเฮาลงมานอนก็ได้หั้นนะ มานอนคืนแรกก็แม่นเห็นตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฝัน ตัวจริงๆเลย เพิ่นมาให้โชคเลยพี่น้อง ลองซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สุผู้สุคน FC ทุกท่านเด้อ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า แม่ต้าสิลาแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูหาชมหลายๆ ช่องของแม่ต้าแน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องน้องพาโชคนำ พบพ้อกันคลิปหน้าอีกพี่น้อง สบายดี